นี้พามาดูนะครับในส่วนของงานเทคานนะครับที่เราเทเสร็จไปแล้วนะเราทำอะไรกันต่อนะครับ thepreimhouse รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมทำ playlist เอาไว้ชื่อ playlist บ้านชั้นครึ่งตำบลวังไทรอำเภอปากช่องสามารถเข้าไปดูผลงานผมได้ทุกขั้นตอนงานครับก่อนอื่นเลยเนี่ยทำการตรวจคานก่อนเลยนะครับก็บางคนก็จะเป็นห่วงนะว่าคานอ่ะมันจะเทแบบว่า ออกมาดีหรือเปล่านะครับเรามีการก่อบล็อกด้านในนะครับอันนี้ก็ดูได้ครับนี่ ดูได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณใช้เครื่องจี้คอนกรีตอ่ะ ยังไงมันก็เทได้ครับคุณไม่ต้องคิดอะไรมากครับขนาดเสาเข็มเจาะครับเขาไม่จี้เลยนะครับทำไม เขาก็ยังทำกันได้นะคงไม่มีใครขุดไปตรวจหรอกเนาะอันนี้ก็ลองดูนะแต่ว่าต้องจี้นะถ้าไม่จี้มันจะเป็นโพรงส่วนรูตามมดเล็กๆน้อยๆเนี่ย อันนี้ไม่มีผลต่อความแข็งแรงนะครับต่อมาสิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือวางระบบกำจัดปลวกนะครับแล้วก็ทำการค้ำยันนะครับไอตัวค้ำยันเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าแล้วแต่สะดวกแล้วกันคุณใช้ไม้บางคนมองว่าเป็นอาหารปลวกตรงนี้มีการฉีดน้ำยานะครับกำจัดปลวกนะครับถ้าปลวกมันยังอยากจะกินน้ำยาก็ให้มันกินไปนะครับช่างหัวมันนะครับเพราะว่าพวกเนี่ยครับมันเป็นไม้เนื้ออ่อนเดี๋ยวมันก็ค่อยๆผุพังไปนะครับไม่ต้องห่วงการทำแบบค้ำยันมันเป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้แผ่นพื้นเนี่ยมันแอ่นนะครับระหว่างการเทคอนกรีตเพราะคอนกรีตเนี่ยมันหนักประมาณ 2.4 ตันนะครับต่อคิวนะครับแล้วก็ตัวแผ่นพื้นนะครับก็วางได้เลยตามแบบนะครับก็จะมีทิศลูกศรให้ดูนะครับถ้าแผ่นยาวมากๆก็ค้ำสัก3ตัวนะครับแผ่นยาวไม่มากก็ค้ำแค่ตัวเดียวนะครับ2ตัวอันนี้ก็พิจารณาเอานะครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากให้ดูอีกนะครับในส่วนของแผ่นพื้นนะครับแผ่นพื้นเนี่ยเราใช้เป็นแบบมอกนะครับแผ่นพื้นมอกจะมีตัวเลขนะครับมาพร้อมใบรับรองของเขานะครับคือทางโรงงานนะครับจะส่งใบรับรองมาให้เรานะว่าได้รับมอกจริงนะครับสามารถเช็คได้นะครับตัวนี้ครับมันจะมีเลขมานะครับมันจะมีเลขมานะแล้วก็ดูได้เลยครับการเท คานต่างๆนะครับงานก็จะออกมาเป็นประมาณนี้สำหรับงานเทคานแล้วก็การเข้าแบบคานนะครับ การเข้าแบบคานเนี่ยเราจะเข้าไว้นะครับ24 ชั่วโมงหลังจากที่เทเสร็จนะครับตัวนี้ผมก็มีการส่งงานให้กับเจ้าของบ้านเรียบร้อยนะครับเรามีกล้องวงจรปิดนะครับสามารถดูเวลาหน้างานได้นะครับว่าเราทำงานตอนไหนยังไงนะครับตรวจสอบได้นะครับ ผมก็จะพามาดู รอบๆแล้วกันนะครับนี่งานก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับงาน โครงสร้าง นะครับ ผลงานก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมถึงบอกว่าให้ดูผลงานทุกขั้นตอนงานนะครับประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ